องคมนตรีได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมที่โรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่จังหวัดระยอง พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิ เทพรัตนเวชชานุกูลก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับพร้อมกับรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของโรงพยาบาล และก็มีการเยี่ยมชมนิทรรศการงานกายภาพบำบัดงานแพทย์แผนไทยงานโภชนาการแล้วก็ไป ดูเรื่องของการดูแลผู้ป่วยประคับประคองด้วย ทั้งนี้ทางโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ เทพรัตนเวชชานุกูลเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงครับเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษารับผิดชอบดูแลประชาชนในเขตพื้นที่จำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คน แล้วก็มีหน่วยบริการปฐมภูมิคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและสถานีอนามัยในเขตรับผิดชอบอีกจำนวน หก แห่ง มีบุคลากรรวมทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนครับแล้วก็ให้บริการผู้ป่วยนอกเฉลี่ย สองร้อยสามสิบเก้า คนต่อวันผู้ป่วยในเนี่ยเฉลี่ย สิบหก คนต่อวันแล้วก็โรคที่พบมาก ห้า อันดับแรกของผู้ป่วยนอกก็คือความดันโลหิตสูงเบาหวานเซลล์เนื้อเยื่ออักเสบไข้หวัดแล้วก็อาหารไม่ย่อยครับส่วนโรคที่พบมาก ห้า อันดับแรกของผู้ป่วยในก็มีปอดติดเชื้อจากไวรัสคออักเสบเฉียบพลันเซลล์เนื้อเยื่ออักเสบภาวะเลือดจางแล้วก็มีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำครับ